สวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม DUSIT GAMER นะครับผม เพื่อนๆเคยคิดกันไหมครับว่าถ้าจะเติมซื้อตัวละครตัวเต็มไอเทม ตัวเต็มไอเทมเต็ม 1 เดือนเนี่ยในเกม PB เนี่ยต้องใช้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้ผมจะคำนวณให้ดูนะครับผม อันนี้เอาเป็นแบบ basic basic คือตัวละครเต็มไอเทมเต็มนะครับผมแบบธรรมดานะครับ ยังไม่ใช่แบบ ยังไม่ใช่ตัวใส่วิกนะครับ ถ้าตัวใส่วิกจะอีกราคาหนึ่งเนาะ อันนี้เราเอาแบบธรรมดา แล้วก็อันนี้จะไม่รวมไอเทมพยาบาลนะครับผม ไอเทมพยาบาลไอกล่องเพิ่มเลือดอะนะ ที่ว่าโยนพยาบาลไปเพิ่มเลือด 40 หน่วย อันไอตัวนั้นเราจะไม่รวม ถ้าเรารวมเนี่ยมันก็จะได้ซื้อเพิ่มไปอีก 30 วัน แต่อันนี้ผมไม่รวมนะอันนี้เอาแบบธรรมดาพื้นฐานพื้นฐานเนาะ เริ่มที่ตัวแรกนะครับผม ตัวแรกก็คือตัวแรกว่ะ ของอย่างแรกเลยที่ขายนะครับ คือตัวละครนั่นเอง เริ่มที่ตัวละครฝั่งแดงน้ำเงินนะครับผม 30 วัน ตัวละ 15,000 cash นะครับ 15,000 cash นะครับ อย่างที่ 2 เป็นหน้ากาก 1 ชิ้นนะครับ อันนี้ผมจะเน้นเป็นหน้ากากบวก4นะครับผมที่มีขายตามรายสัปดาห์นะครับ 30 วัน 15,000 cash อย่างที่ 3 นะครับ เป็นเกราะลดความเสียหาย 10%นะครับจำนวน 30 วัน 6,500 cash นะครับ เกราะ 20 ยังไม่เอานะ เอาพื้นฐานเนาะ อย่างที่ 4 เป็นไอเทมวางเร็วกู้เร็วจำนวน 30 วัน 4,500 cash นะครับผม อย่างที่ 5 ไอเทมเพิ่มจำนวน ลูกระเบิดหรือว่าลูกเพิ่มอาวุธพิเศษนะครับผมก็คือไอเทมเพิ่มระเบิดควันโอเคเพิ่มระเบิดควันเพิ่ม ระเบิดแก๊สน้ำตา หรือว่าเพิ่มแฟลชหรือว่าเพิ่มไอเทมกล่องพยาบาลจำนวน 1 ชิ้น 30 วันนะครับ 4,500 cash อย่างที่ 6 ไอเทมเพิ่มเลือดนะครับ 10% 30 วัน 6,500 cash อย่างที่ 7 ไอเทมสับไวนะครับ 30 วัน 2,900 cash อย่างที่ 8 ไอเทมเปลี่ยนกระสุนไวนะครับ 30 วัน 2,900 cash อย่างที่ 9 หัวกระสุนนะครับ หัวกระสุนนี่ เราจะไม่ นับหัวกระสุนที่เป็น เพิ่ม damage 10 กับเพิ่มความแม่นยำ10 อันนี้เอาหัวกระสุนธรรมดาพื้นๆก็คือเพิ่ม damage 10 ลดความแม่นยำ10 หรือเพิ่มความแม่นยำ10 ลดความเสียหาย 10 จำนวน 30 วันนะครับ 3,900 cash นะครับผม อย่างที่ 10 นะผมไอเทมเกิดเร็ว 100% นะครับ อันนี้เอาแบบเกิดไวเลยแบบ 100% นะครับผมจำนวน 30 วัน 15,000 cash ชิ้นที่ 11 นะครับผมไอเทมเก็บอาวุธฝ่ายตรงข้ามนะครับผมผู้ฝ่ายตรงข้ามไอเทมเก็บอาวุธศัตรูนะครับผมจำนวน 30 วัน 3,900 cash นะครับ อย่างที่ 12 ไอเทมเพิ่มกระสุนสำรองนะครับ 30 วัน 3,900 cash อย่างที่ 13 นะครับไอเทมเพิ่มอาวุธขว้าง 1 ลูก เพิ่มระเบิด 1 ลูกนั่นเอง เพิ่มระเบิดนะอาวุธขว้างจะไม่นับรวมอยู่ในอาวุธพิเศษนะครับ อาวุธพิเศษนี่ก็คือระเบิดควันกล่องพยาบาลอะไรพวกนี้นะครับผมจำนวน 30 วันนะครับผม 3,900 cash อย่างที่ 14 ไอเทมเพิ่มระยะเวลาอมตะนะครับผมจำนวน 30 วัน 2,600 cash อย่างที่ 15 นะครับไอเทมเครื่องประดับนะครับผมอันนี้ ไอเทมเครื่องประดับเนี่ยผมจะเน้นไปที่ ดูเลือดของศัตรูนะครับซึ่งดูเลือดของศัตรูเนี่ยมันจะแพงกว่าเพื่อนนะครับก็คือ 30 วัน 8,700 cash แต่ถ้าเราเอาเป็นตัวอื่นเอาเป็นเรดาร์หรือว่าดูทีมเราเนี่ยมันจะตกที่ 3,300 cash แต่อันนี้เราเลือกเครื่องประดับที่คนนิยมใช้เยอะที่สุดก็จะเป็นตัวเครื่องประดับที่ดูเลือดของฝ่ายศัตรูนั่นเอง อย่างที่ 16 เป็นปืนนั่นเอง ปืนนี่ขาดไม่ได้เลยครับผมก็ต้องซื้อกันนะครับผมอันนี้อ้างอิงสำหรับคนที่เติมเลยนะเติมแล้วเราต้องการจะซื้อให้มันครบเซตในระดับพื้นฐานเนี่ยก็จะต้องมีปืนเป็นอาวุธหลักนะครับผมอาวุธหลักนี่คือปืนขาดไม่ได้เลย อันนี้ผมเซตให้เป็น OA 93 นะครับ 1,500 cash นะครับผมทั้งหมด 16 ชิ้นนะครับผม 16 ชิ้น ตัวละครผมไม่ได้แยกนะถ้าตัวละครแยกก็จะเป็น 17 ชิ้น ทั้งหมดรวมมาให้แล้วอยู่ที่ 107,800 cash นะครับผมไม่รวมไอเทมเพิ่มเลือด ไอเทมเพิ่มเลือด ไม่รวมกล่องพยาบาลโอเคไม่รวมกล่องพยาบาลนะครับผม เติมเงินแบบไม่บวกโบนัส 10% เนี่ย เราจะต้องเติมทั้งหมด 18,000 cash นะครับผมถ้าเทียบเป็นเงินสดเนี่ย 1,200 บาทถ้าเติมเงินแบบ บวกโบนัสเนี่ย 10% นะครับผม เราจะได้ cash ไปที่ 108,675 cash นะครับถ้าเทียบเป็นเงินจริง เท่ากับ 1,150 บาทจะถูกกว่าตัวไม่บวกโบนัสเนี่ย50 บาทครับผมแต่โดยรวมก็ถือว่าใกล้เคียงกันแต่ถ้าเราเติมตัวที่มีโบนัสเนี่ย 10% เนี่ยเราจะได้ cash เพิ่มมาอีก675 cash แล้วได้ จำนวนการเติมเงินถูกลงอีก50 บาทนะครับถ้าเราเติมแบบไม่บวกโบนัสเนี่ยเราต้องเสียเงิน 1,200 บาทเราจะได้ cash มา 108,000 cash นะครับผม นี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับไอเทม ตัวเต็มนะครับผม นี่พื้นฐานนะเนี่ยพื้นฐานแม่งล่อไป 1,200 แล้วครับผมอันนี้คิดกลมๆก็คือ 1,200 บาทคุณจะได้ตัวเต็มไปเลย1 เดือนย้ำว่า1 เดือนและเป็นขั้นพื้นฐานนะครับยังไม่ใช่ตัวละครที่ใส่วิกนะยังไม่ได้ซื้อไอเทมเพิ่มเลือดนะไอเทมเพิ่มเลือดยังไม่ได้ซื้อกล่องพยาบาลนะครับผมกล่องพยาบาลอีกราคาหนึ่งนะครับผมนะ <laughs> ถ้าซื้อมีดก็อีกราคาหนึ่งนะครับผม <laughs> เยอะจริงๆแพงจริงๆนะครับผม